สวัสดีครับ ผมจะมาแสดงวิธีการเล่น LINE นะครับบน PC นะครับแทนบนอุปกรณ์มือถือนะครับ ต้องเอา E-Mail นะครับมาผูกไว้กับ ตัวโปรแกรม LINE ของเรานะครับ เนี่ยให้เราเข้าไปดูที่ตั้งค่าตรงนี้นะครับ จึ๊บนะครับ มันจะมีเขียนว่าบัญชีตรงนี้อยู่นะครับนี่ฮะครับกดเลือกเข้าไปที่บัญชีตรงนี้นะครับ ปึ๊บโอเคนะครับสังเกตตรงนี้นะครับ ลงทะเบียนบัญชี E-Mail นะครับ ถ้าใครลงทะเบียนไปแล้วนะครับ ตรงนี้มันก็จะขึ้นว่าเสร็จนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ลงทะเบียนไว้ มันก็จะขึ้นว่ายังไม่เสร็จนะครับ ให้คลิกเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราใส่ E-Mail ของเรานะครับ ที่เราจะใช้เป็นตัวที่ผูกกับตัวบัญชี LINE ตัวนี้เอาไว้นะครับ อันนี้ก็ใส่ E-Mail ของเราเข้าไปเลยนะครับ โอเค อันนี้รหัสใส่อะไรก็ได้ครับ อันนี้แล้วแต่เราชอบนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ตัวนี้นะครับ ใช้ E-Mail นี้แล้วก็รหัสผ่านในการ Login เข้าไปในเครื่อง PC นะครับ โอเค อันนี้ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ กดปุ่มยืนยันตรงนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้รหัสยืนยันเนี่ยมันได้ส่งไปที่ E-Mail นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไปเปิด E-Mail เราก่อนนะครับ กด sign in เข้าไปเลยนะครับ LINE ตรงนี้นะครับ ครับ email address were verify นะครับคลิกเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวมันจะมีรหัสให้เรานะฮะ จึ๊บ โอเคครับ รหัสคือตัวนี้นะครับ 1693 นะครับ เดี๋ยวเราเอา 1693 มากรอกไว้ ในมือถือเรานะครับโอเค เดี๋ยวเราเอาตรงนี้ 1693 นะครับ 1693 นะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มลงทะเบียนเลย เรียบร้อยครับบอกว่าลงทะเบียน โอเค เสร็จแล้วตรงนี้มันจะเขียนว่าลงทะเบียนบัญชี E-Mail เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ คลิกเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็กดเปลี่ยนรหัสผ่านได้นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านตัวใหม่เข้าไปเท่านั้นเองนะครับ ครับเดี๋ยวเราไป ติดตั้งโปรแกรมนะครับ แล้วก็เอา E-Mail ตัวนี้ในการ Login เข้าไปใน LINE บนเครื่อง PC เรานะครับ พิมพ์นี้ไว้เลยว่า LINE PC นะครับ จึ๊บ Enter นะครับ LINE PC นะครับ ฮะมันจะขึ้นตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดฟรี LINE โปรแกรมแชทนะครับ ที่สังเกตตรงนี้ครับ เป็นเว็บ linepc.me นะครับ เข้าไปที่นี่นะฮะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ โอเค ดาวน์โหลด LINE PC ตรงนี้นะครับ ให้คลิกเข้าไปเลยนะครับ ที่ดาวน์โหลด LINE PC นะฮะตึ๊บ เดี๋ยวหาปุ่มดาวน์โหลดก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ โอเค อันนี้ผมกด start download เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็รันเลยแล้วกัน Open โอเคนะครับ แล้วก็ตอบ yes ไป โอเค อันนี้เราก็เลือกเป็นภาษานะครับ ผมเลือกภาษาไทย เลือกภาษาอังกฤษดีกว่า ครับ เสร็จแล้วกดโอเคครับ จึ๊บ เสร็จแล้วกด next นะครับ next ได้เลยกด I agree นะครับ แล้วก็กด install เลยครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่กด close ปิดไปได้เลยนะครับ มาแล้วนะครับ สังเกตนะครับว่า มันจะเขียนว่า LINE นะฮะปึ๊บนี้เวลาเราที่เราจะ Login นะครับสังเกตจากมือถือแล้วก่อน นะครับของผมมันจะเขียนว่าเด่นชัยสายนะครับ @hotmail.com นะครับ ตัวนี้นะครับเราจะเอามาใส่ในช่องนี้นะครับ ส่วนรหัสผ่านก็เป็นรหัสผ่านที่เราได้ตั้งเอาไว้นะครับ ผมใส่ก่อน นะครับ ผมใส่ E-Mail ผมเข้าไปนะครับ แล้วก็ รหัสผ่านผมก็ใส่เลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดปุ่ม Login ได้เลยนะครับ ปุ่มนี้ คลิกกันเลยครับ Login โอเค เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็คือสามารถใช้งานได้แล้วครับ LINE บน PC ก็จะเหมือนกับ LINE บน นะครับ ผมเลื่อนลงมาเลื่อนขึ้นไปข้างบน จึ๊บนะฮะ นะครับ เหมือนกันเลยครับ นะครับสังเกตดูเหมือนกันเลย นะครับ จะพิมพ์อะไรมันพิมพ์ ได้เลยทันทีอะครับ เราแบบ ใช้บนมือถือก็พิมพ์ค่อนข้างไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อย่างเงี้ยเราอยากพิมพ์อะไรก็พิมพ์ไปเลย บนมือถือนี่กว่าจะจิ้มได้โอ้ทรมานครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้ LINE บน PC นะครับ โอเคขอบคุณนะครับ หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ โอเคสวัสดีครับ